สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะและ FC ทุกคู่ทุกคนนะคะเนาะมื้อนี้นะคะเป็นวันแรกที่เมย์หายจากการเป็นโควิดนะคะแล้วก็บ่ได้กักตัวแล้วนะคะท่านผู้ชมเมย์ก็เมื่อวานนี้เมย์ได้ทำถุงปันสุขเนาะมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเมย์ก็จะมา ไปมอบนะคะถุงปันสุขให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าขายของอยู่ริมฟุตบาทที่ตลาดปัฐวิกรณ์เนาะท่านผู้ชมคะเมย์ก็ขอให้ท่านผู้ชม ทุกคนนะคะ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเดินทางไปทิศปัจฉิมทางซีก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะขอให้ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อแล้วอย่าลืมเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ได้เป็นกำลังใจให้เมย์เนาะให้เมย์เนี่ยได้ผ่านกดไวๆเนาะค่ะท่านผู้ชมคะอีได้เอาเงินส่วนหนึ่งนะคะมาทำถุงปันสุขแล้วก็เอาไป แบ่งปันให้กับคนที่เขาแบบว่าบ่มีเนาะบ่มีคือเฮานี่นะเฮาก็บ่มีคือกัน แบ่งน้อยหลายน้อยก็ว่ากันไปเนาะตามที่กำลังเฮาเฮ็ดได้นะคะท่านผู้ชมคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์เด้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะเมย์เห็นเมย์ก็ได้มาเจอกับแม่ค้านะคะ ที่เข้าแบบว่าอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์เนาะก็คือเหมือนกับคนหาเช้ากินค่ำเนาะเว้าเลยก็ได้เนาะว่าหาเช้ากินค่ำหนูอยากถามว่าวันหนึ่งอ่ะเราขายอ่ะเราได้เยอะไหมคะ
ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะเนาะ
บางทีไม่ได้เลยก็ได้100 กว่าบาท
ยิ่งฝนตกนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ถ้าฝนตกวันนั้นอ่ะ
จบเลย
ขายแค่ครึ่งวันฝนตกเก็บกลับบ้านไม่ได้
เก็บกลับบ้านไม่ได้อะไรเลยแล้วทำไมไม่ไปเช่าอยู่ข้างในคะ
ค่าที่มันแพง
เท่าไหร่อะคะ
เสาร์อาทิตย์280
โอ้
แล้วเราขายได้ร้อยบางทีเราขายได้100 กว่าบาทเนี่ย
เออมันไม่คุ้มเราเนาะไหนค่ากินอีกเนาะ
จ้ะ
ไหนค่ากงค่ากินอีกแล้วอย่างเงี้ยอย่างเวลาที่เรารับมาอย่างเงี้ยเอาอย่างผ้าถุงเงี้ยเอา ซื้อมาเท่าไหร่คะ
อันเนี้ยก็คือของส่วนตัวไม่มีของก็เอามาขายเนี่ย
อ๋อเอามาหมุนเอาเป็น
เราจะได้
มาหมุนเอา ท่านผู้ชมคะเออเขาก็อีกค่ายข้องประมาณนี้ก็เมย์ให้ดูนะ นี่เพิ่นก็อีแบบว่าไปรับ gift shop นะคะมาขายหรือว่าเอาของส่วนตัวที่แบบอยู่ตามบ้านนะคะมาขายเนาะเพื่อเป็น มุนค่ะมุนเอาเงินมาใช้ภายในครอบครัวก็ว่าได้เนาะ อย่างวัตถุอย่างนี้นะคะก็เป็นของส่วนตัวที่เอามาขายเพราะว่า มันไม่มีรายได้จริงๆพี่เนาะคืออะไรที่เราพอที่จะแบบเอามาขายได้เราก็เอามาเพื่อเอามาหมุนเป็นเงินอย่างเงี้ยเพื่อให้เราอยู่รอดเป็นค่าเช่า
อย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยพี่เลิกใช้แล้วพี่ก็มาขาย
เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะพี่เนาะ เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ลู่ล่ายังเลยอยู่แค่ใต้ร่มไม้นะคะท่านผู้ชมอยู่แค่ใต้ร่มไม้เท่านั้นเนาะแล้วก็อยู่ตามถนนนี้เลยถ้าฝนตกมานี่บ่ต้องพูดถึงเลยบ่มีรายได้ยังเลยนะคะท่านผู้ชมคะแล้วมื้อนี้เนาะที่เมย์ได้ทำถุงปันสุขมาให้นะคะท่านผู้ชมเมย์ก็ให้เพิ่นเอาไปไว้กินเนาะ พี่คะหนูทำถุงปันสุขมาเนาะพี่คือมากน้อยยังไงหนูก็ตามไปด้วยใจพี่เนาะหนูก็มอบถุงปันสุขนี้นะคุณพี่นะมันก็จะเป็นข้าว มาม่าคือ ของที่เรากินอยู่แล้วเราพี่อันนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหนูเอามาให้อีกถุงนึงเอาไปให้คุณยายคุณยายด้วยนะคะ อันนี้เนาะเป็นข้าวสารเป็นข้าวสารที่เอาไปหุงเหมือนประมาณว่า ข้าวสาร ข้าวเหนียวผสม เป็นข้าวเหนียวผสมนะคะท่านผู้ชมมีน้อยก็แบ่งปันกันไปเนาะอย่างที่เมวา
ป้า
คุณป้า
ป้า ป้าน้องเขาให้
ป้ามาเอาถุงปันสุข
ป้าให้ป้ารับเอง
ให้คุณป้ารับเองก็ได้
น้องเขาทำถุงปันสุขมาแจกคนจน
อ๋อหนูก็จนเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะไม่เจ็บไม่ป่วยนะลูก
ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ หนูก็เพิ่งขายครบ
เออ
ขายเสร็จแล้วก็แบบว่ามา ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูว่าตั้งใจว่าถ้าเหมือนแบบว่าได้เงินเดือนอะไรเงี้ยหนูก็จะแบบทำถุงปันสุขให้เพราะ วันที่เราไม่มีอะพี่เข้าใจปะ
เออ
ข้าวมื้อหนึ่งนะข้าวเนาะ
เออยังไม่มีเลยนะเออ
ไม่มีนะไม่มีอ่ะหนูเข้าใจความรู้สึกนี้เลยหนูก็เลยแบบว่าเอออยาก
แล้วอย่างวันธรรมดาพี่จะไปขายของบนสะพานวัดศรีบุญเรือง ก็คือว่า
อ๋อ
ทำน้ำพริกทำอะไรไปขายเอาแค่พอมีรายได้ไปค่ากินไปวันๆหนึ่ง
เออหนูเข้าใจพอแต่ว่าได้ค่ากินไปวันวันหนึ่ง
เออ
ไม่ได้ว่าต้องมานั่งเก็บนั่งกำอะไรหรอก
ไม่ก็คือเราอย่างทำน้ำพริกเราก็ลงทุนแค่ไม่เท่าไหร่แล้วก็ขายกระปุกละ20เราก็พออยู่ได้อะ
อืม ใช่ใช่ใช่เราเอาแค่พออยู่ได้เพราะว่าเราเป็นคนรากหญ้าเนาะเราเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะพี่เนาะเหมือนเวลา
เออ ใช่ เออ เราไม่ได้เอารวยไง
ใช่เวลาที่เราทำงานมาเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยเออมากน้อยยังไงก็แบ่งกันไป
อ่า
ให้แบบว่าพอแต่แบบให้อยู่ได้เออให้มีความสุขซึ่งกันและกันหนูอยากให้พี่คะแบบว่าขอบคุณแฟนคลับของหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณแฟนคลับของหนูนะคะพี่
อ่า ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ว่าวันนี้น้องได้มามอบ
<laughs> ถุงปันสุข
ของถุงปันสุขค่ะคือว่าตอนนี้ก็ไม่มีอาชีพอะไรก็คือมีแต่อาชีพขายของ
อืม อืม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
<laughs> ท่านผู้ชมคะเมย์ก็อีไปก่อนเด้อเมย์ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่ว่าเอ็นดูเมย์เนาะเมย์ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อเมย์ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ